สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาอัปเดตกระเป๋าสะพายหนังจระเข้สวยๆใบใหญ่นะคะ ตัวนี้ได้ฉายานามว่าทรงอ้ำนะคะ ลูกค้าหรือรหัส T102 นั่นเองนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ชมทุกสีที่มีในสต็อกเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 เฉดสีด้วยกันนะคะ น้องนุ๊กขออนุญาตรีวิวสีแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำทมิฬหัวกะโหลกสวยๆนะคะ ลูกค้าได้มาเป็นงานหนังตัวใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ ตอนนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวนุ๊กขออนุญาตอัปเดตรอบใบลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะคะ หนังสวยมากๆเลยค่ะ ใบนี้ได้มาโอ้โหรอนานมากๆเลยนะคะพี่ๆกว่าจะมาถึงนะคะ กว่าจะได้มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมนะคะ รอนานมากๆเลยลูกค้าเกือบปีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะมีไซส์ขนาดนะคะ ลูกค้าฐานนะคะ หรือความยาวฐานอยู่ที่ 13 นิ้ว ความสูงอยู่ที่ 10 นิ้ว ก้นมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วเลยนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้มีสายสะพายยาวให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ตามหาสีดำนะคะ หิ้วง่ายๆสะพายง่ายๆ ถือง่ายๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหายากมากนะคะ จัดได้เลยนะคะ ช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่พอนะคะ ทางร้านมีของแถมให้พี่ๆสุดปังมากๆเลยนะ ช่วงนี้น้องนุ๊กก็จะมีของแถมเป็นกระเป๋านะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นมันนี่คลิปนะคะ เป็นกระเป๋าที่ผลิตจากหนังจระเข้แท้นะคะ แล้วก็พวงกุญแจปลากระเบนแบบนี้นะคะ ซื้อ 1 ใบของแถม 2 ชิ้นจุกๆแบบนี้เลยลูกค้า และมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องนุ๊กขออนุญาตนะคะ ลูกค้า ให้ชมข้างในนิดนึงนะคะพี่ๆตัวนี้ ซับหนังให้อย่างดีนะคะ อย่างสวยอย่างปังเลยนะคะ ลูกค้า มีสายสะพายยาวให้ด้วย มีถุงผ้าแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ นี่ลูกค้านี่คือสายของน้องนะคะ สายตัวนี้นะคะ ผลิตจากหนังจระเข้แท้ปรับระดับปรับเลื่อนได้นะคะ ซึ่งปังมากๆ ใช้งานได้จริงแน่นอนลูกค้า ใบใหญ่ไม่พอนะคะ ลูกค้าจุของได้เยอะแน่นอนนะคะ ตัวนี้จะมีช่องซิปตรงกลางเป็นช่องซิปที่มีความลึกนะคะ น่าใช้มากๆเลยลูกค้า แล้วก็มีช่องซิปแถมมาให้อีกด้านข้าง มีช่อง pocket อีกนะคะ เลิศมากๆนะคะ ใครตามหางานหนังตัวสวยโดดเด่นวิลิศมาหลาหรูหรามาเห่านะคะ ต้องจัดได้เลยค่ะ สีดำพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะน้องจะพาพี่ๆไปชมสีม่วงนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นหนังทองแม่โอ้แม่เจ้า สีม่วงบอกเลยว่าเลิศมากๆเลยพี่ๆใส่กับชุดไหนก็สวย ถือกับชุดไหนก็ปังนะคะ ลูกค้าตัวนี้ คุณหญิงคุณนายมากไฮโซหรูหรามากๆเลยลูกค้าจ๋าท่านใดที่ตามหาโทนสีม่วงนะคะไม่ควรพลาดเลยค่ะลูกค้า นี่หมุนให้ชมรอบใบแบบนี้เลยนะคะชอบความมีเสน่ห์ไม่ซ้ำใครนะคะลูกค้านี่เลยค่ะสีม่วงตัดอะไหล่ทองให้อย่างสวยมีสายสะพายแถมให้ทุกใบเลยนะคะลูกค้าจ๋างามมากๆเลยนะคะใบนี้นะคะหยดย้อยเหลือเกินลูกค้าจ๋า นี่เลยนะคะท่านใดเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วอดใจไม่ไหวนะคะอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะฝากข้อความใน inbox เพจหรือแชทเพจได้เลยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพทางร้านจะไม่ทักหาลูกค้าก่อนเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวเราไปชมสีสุดท้ายที่น้องมีกันเลยนะคะแม่ ภูมิใจนำเสนอมากจะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะได้ความสวยความอลังความโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะคะลูกค้าถือออกไปไหนมาไหนแล้วรับรองว่าปังที่สุดในปัตตภีแน่นอนนะคะอันนี้ได้มาเป็นหนังทองค่ะลูกค้าจริงๆสีแดงน้องนุกได้มาหลายใบนะคะ ได้มาประมาณอีก2ใบในสต็อกนะคะวันนี้ไม่ได้เอามารีวิวให้นะคะเอามาโชว์ไปพี่ตัวอย่างแค่ใบเดียวนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากเลือกลายทักมาเลยนะคะทักมาได้เลยนะตัวนี้คือต้องตุนค่ะแม่เพราะว่าเป็นสีที่แบบลูกค้า ถามหากันเยอะนะคะไม่ตุนให้ไม่ได้แล้วลูกค้าสีนี้งามเหลือเกินลูกค้านะคะตัดอะไหล่ทองให้ทุกใบแล้วก็มีสายแถมให้ทุกใบเลยนะคะลูกค้าเขาก็จะมีสายสะพายยาวให้แบบนี้ นะคะใช้งานได้จริงนะแม่นะปรับระดับปรับเลื่อนได้เลยนะคะโอเคนะคะลูกค้าสำหรับรีวิวนะคะของคลิปนี้ก็จะมีสินค้ามาให้พี่ๆรับชมกันนะคะก็คือน้องอ้ำหรือ T102 นะคะจัดโปรให้อยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นทุกใบนะคะทุกออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของทางร้านนะคะก็จะมีของแถมให้พี่ๆฟรีทุกออเดอร์เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนุกต้องขออนุญาตนะคะขอตัวพี่ๆลาไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่ให้เกียรติเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ